ช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ไอ ที ดี นะครับวันนี้คุณวิมลจะมาพูดถึง ความตกลงทางการค้าล่าสุด FTA ระหว่างอินเดียกับ อี ยู นะ อ่าบอกว่าเป็นสุดยอดแห่งความตกลงทางการค้าแห่งศตวรรษเลย สวัสดีครับคุณวิมลครับ
สวัสดีครับคุณเจระท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ก็ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยคืออินเดียนี่เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะสงวนท่าทีในการเจรจาการค้านะครับ อย่างกรณีที่เรามีประสบการณ์คือการเจรจาอาเซบซึ่งเป็นการเจรจาระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาทั้งหมด หก หกประเทศเนี่ย ถึงวันสุดท้ายจะลงนามกันอินเดียก็ถอนตัวนะครับ เพราะว่าเขาเกรงว่าเขาเกรงว่าสินค้าจากจีนซึ่งเป็นสมาชิกหนึ่งของอาเซบเนี่ยจะไหลเข้าไปกระทบต่อ ผู้ผลิตไปในอินเดียนะครับ การเจรจาความตกลงการค้าเสรี บิมเทคซึ่งก็เป็นกรอบที่เจกันมาห้าสิบกว่าปีนะครับก็ พอถึงจะจะลงนามกันจริงๆเนี่ย อินเดียก็ไม่ไม่ยอมรับกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้านะครับก็ก็ ก็ไม่ไม่ยอมลงนามก็ถอยตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้สหภาพยุโรปเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานการค้าที่ค่อนข้างสูงมากนะครับในแง่ของ การกำหนดมาตรการด้านสุขอนามัยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเรียกว่าเป็นประเทศที่มีมาตรการทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีที่ค่อนข้างสูงมาก ด้วยเหตุผลของการที่จะดูแลสุขภาพของผู้บริโภคและก็ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นการที่สองประเทศนี้นะครับมาประกาศความตกลงการค้ากันได้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ประธานสหภาพยุโรปใช้คำว่า Mother of all deals ก็คือว่าเป็นเป็นมารดาของความตกลงทั้งปวงนะครับเพราะว่า เป็นตลาดที่ใหญ่มาก ประชากรเกือบ สองพัน ล้านนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ใช้เวลาเจรจากันมาแต่ปี สองพันห้าสิบ นะครับ สองพันห้าสิบ ก็เจรจากันมาสิบกว่าปีสิบกว่าปีแล้วก็หยุดพักไปเป็นบางช่วงเวลานะครับแต่ว่าด้วยกระแสของ ความไม่แน่นอนของการค้าโลกนโยบายของประธานาธิบดีอเมริกาซึ่งก็ ประกาศมาตรการทางการค้ากับประเทศไม่เลือกหน้านะครับไม่มีพันธมิตรไม่มีไม่มีใครที่อยู่ข้างอเมริกาเขาก็ไม่อยู่ข้างใครเพราะฉะนั้นก็เป็นแรงกดดันให้ต้องสองประเทศเนี่ยซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการทางการค้าของอเมริกาเหมือนกันสหภาพยุโรปเองก็มีความไม่แน่นอนจากการประกาศใช้มาตรการทางการค้าของอเมริกานะครับรวมทั้งเรื่องของความมั่นคงด้วยที่อเมริกาเองก็ไม่อยากจะให้ความช่วยเหลือเหมือนเดิมและในในในแง่ของสมาชิกนาโต้เพราะฉะนั้นไอ้ความตกลงนี้ครับถือว่าเป็นความตกลงที่ถูกจับตาจากทั่วโลกเพราะว่า อินเดียนั้นประชากร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนนะครับ อี ยู นั้นประมาณ หกร้อย ล้าน เพราะฉะนั้นครอบคลุมผู้บริโภคประมาณ สองพัน ล้านคนนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูงด้วย ตลาดอินเดียนั้นเป็นตลาดที่ใครๆก็อยากจะเข้า แต่อยากจะเจาะ และก็อยากจะอยากจะได้ FTA เพราะว่า มีการคาดการณ์ว่าไม่เกิน สี่ห้า ปีก็ว่าจะเติบโตเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับสองโลกก็ได้ เพราะว่าด้วยฐานการบริโภคที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ มีเงื่อนไขในการเจรจาเยอะ อย่างเช่นในการเจรจากับประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย สิ่งที่อินเดียอยากได้คือการเคลื่อนย้ายบุคลากร อยากให้คนอินเดีย มาทำงานในต่างประเทศได้นะในความตกลงเนี้ยอินเดียก็ได้หลายอย่างที่อินเดียต้องการครับ
ก็เรียกว่าเนื้อหอมเพราะว่าเขาบอกว่า เจรจากันมาร่วม ยี่สิบ ปีกว่าจะประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะได้มาง่ายๆนะ
ครับ ไม่ใช่ง่ายๆครับ เจรจากันมานานครับ เจรจากันมานานครับ ก็ หลายสินค้านะครับที่ที่น่าสนใจอย่างเช่น ถ้าถามว่า ยุโรปได้อะไรจากความตกลงนี้นะครับ เพราะว่าประมาณข้อมูลที่ผมได้มาจากทูตพาณิชย์ไทยประจำประจำอินเดียบอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการภาษีนำเข้าจากยุโรปเนี่ย ที่เข้าอินเดียจะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ
โอ้
สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายการภาษีจะลดภายใน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีนะครับ แล้วก็
ครับ
อินเดียนั้นเนี่ยสินค้าจากจากอินเดียที่ส่งไปสหภาพยุโรปเนี่ย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าทั้งหมดจะมีภาษีเป็นศูนย์ทันทีนะครับ นี่คือที่เจรจากันไว้นะครับ แล้วก็สินค้าที่จะรับที่จะได้รับประโยชน์มากๆคือพวกพวกสินค้า สินค้าที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรนะครับ สินค้าจากสหภาพยุโรปที่จะได้ประโยชน์มากก็คือพวกรถยนต์นะครับ รถยนต์เนี่ยนะครับ รถรถยนต์เนี่ยจะทยอยลดภาษีในในรถยนต์ที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรประมาณ ยูโรนะครับ ภาษีเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบรรดา อุปกรณ์รถยนต์ทั้งหลายก็จะไหลเข้ามาอินเดียได้ง่ายขึ้นนะครับ ไวน์ นะครับ ไวน์ เนี่ยภาษีปัจจุบันเนี่ยอินเดียเก็บอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไวน์จากสหภาพยุโรปเนี่ยจะเข้ามาได้ในภาษีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินพวกสินค้าอาหารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกีวีน้ำผลไม้พวกเบียร์พวกเนื้อแกะต่างๆเนี่ยก็จะลดถูกลดภาษีก็คือว่าอินเดียจะลดภาษีให้นะครับทีนี้สินค้าที่ส่งที่อินเดียส่งไปที่สหภาพยุโรปเช่นสินค้าประมงนะครับจากภาษี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตามการเจรจาจะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เครื่องหนังจากที่เก็บภาษีประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเคมีภัณฑ์ จากการที่เก็บประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตกแต่งบ้านเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โลหะพื้นฐาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์กีฬา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัญมณีก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ความตกลงทั้งหมดที่จะที่จะกันก็ขึ้นก็ต่อไปก็คือการเข้าสู่รัฐสภา ที่รัฐสภาจะต้องให้ความเห็นชอบ แล้วก็จะมีผลในการทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความตกลงเนี้ยถ้ามองกันในแง่ของการไหลของสินค้านะครับ มันไม่ได้กระทบเฉพาะการค้าระหว่างอินเดียกับสหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับ มันก็กระทบจากสินค้าของหลายประเทศที่ส่งไปขายในสหภาพยุโรปอยู่แล้ว รวมทั้งสินค้าที่ส่งไปขายที่อินเดียนะครับ อย่างเช่นรถยนต์นะครับ รถยนต์ซึ่งเราก็เป็นตลาดที่เราส่งไปหลักๆชิ้นส่วนรถยนต์ด้วยนะผู้บริโภคเองก็จะมีทางเลือกมากขึ้น เพราะว่าสินค้าที่ส่งมาจากสหภาพยุโรปนั้น ภาษีจะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการแข่งขันด้านราคาของสินค้าเหล่านี้จากสหภาพยุโรปในเดียก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องน่าจับตามองต่อไปว่า ผลกระทบจริงๆ หลังจากที่ FTA เนี้ยได้ให้สัตยาบันแล้วเนี่ยมันจะเดินหน้าต่ออย่างไร แต่ว่าวางกรอบไว้ค่อนข้างกว้างและลึกมากนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อสรุปเบื้องต้นครับคุณจิราครับ
คือผลกระทบคงจะมีแน่ เพราะว่า
ครับ
ลด ภาษีกันเรียกว่า คาดไม่ถึงเลยว่าจะลดกันมากขนาดนี้นะใช่ไหมก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
อันนี้เป็นเพราะแรงกดดันของไอ้สงครามการค้าที่อเมริกาก่อขึ้นมาด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ ผมว่ามีส่วนครับอยากอยากจะมองว่าหลังจากที่อเมริกากับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับลงนามความตกลงกันปุ๊บเนี่ยล่าสุดครับ อเมริกากับอินเดียก็ถึงดีลนะครับว่าอเมริกาจะลดภาษีให้อินเดียเนี่ยเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจะเก็บอยู่ยี่สิบกว่าไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็ทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าอินเดียจะเลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับนี่นี่นี่เป็นเป็นความตกลงระหว่างอินเดียกับอเมริกาแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องจากการที่จากการที่อินเดียนั้นเนี่ยมีความตกลงกับสหภาพยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกแบบนี้ครับมันก็ต้องแย่งชิงโอกาสกัน อเมริกาเองก็อยากจะก็ยังอยากจะค้าขายอินเดียอยู่นะครับก็อยากเพราะว่ามันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่อินเดียหันไปไปคบค้าสมาคมจับมือใกล้ชิดกับสหภาพยุโรปเนี่ยอเมริกาก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองก็ต้องทำอะไรบางอย่างก็เริ่มมาดีลกับกับทางอินเดียให้มันง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผล เป็นผลกระทบ ทางอ้อมแต่ก็ต้องยอมรับว่าอินเดียนั้นตลาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนเรานะครับเรานี่ประชากรเจ็ดสิบล้านคนเขา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะมันก็มีแรงกระเพื่อมมันมีผลกระทบทางตรงและทางอ้อมครับ
อันนี้ก่อนหน้านี้เราก็เจรจา FTA กับอินเดียมาเป็นเวลาเรียกว่า ว่าหลายปีแล้วนะฮะ
ครับครับ
ยังไม่ได้บรรลุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกิดเขาก็กีดกันคือเขาป้องกันตัวเองเยอะนะทำไมเขายอมเราได้
ใช่ครับ คือเรากับอินเดียนั้นมีกรอบความตกลงก็คือไทยอินเดียนะมีความตกลงเป็น bilateral ก็คือไทยอินเดีย แล้วเราก็มีอินเดียอาเซียน อินเดียอาเซียนนี่คืออินเดียกับประเทศอาเซียนสิบประเทศนั้นตอนนี้กำลังเรียกว่า ปรับความตกลงกันอยู่คืออัปเดตความตกลงกันอยู่ในกรอบของอินเดียกับอาเซียนนะครับก็ ก็มีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่ายักษ์ใหญ่ของประเทศที่ค้าขายในอาเซียนก็คืออินโดนีเซียก็ตลาดใหญ่ก็อาจจะเจรจาอินเดียยากนิดนึงแต่ถามว่าถ้าเราจะมาเจรจาเรากับอินเดียความตกลงการค้าเสรีไทยอินเดียกรอบค่อนข้างแคบนะครับสินค้าเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าอินเดียอยากเจรจากับเราไหมในแง่ของความตกลงที่เป็น bilateral นะครับผมคิดว่า ความความมีเสน่ห์มันมันสู้อาเซียนไม่ได้ตลาดมันใหญ่กว่านะเมื่อการเจรจาก็จะช้านิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็ต้องก็ต้องดูต่อไปว่าจะเดินหน้าต่อยังไงในแง่ของการเรียกว่าอัปเดตความตกลงไทยอินเดียอีกประเด็นหนึ่งที่ผมน่าสนใจคือว่า เรากำลังจะเรากำลังเจรจาการค้าเสรีไทย อี ยู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นปัจจัยเร่งให้เราให้เราพยายามที่จะหาข้อสรุปให้เร็วขึ้นเพราะว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็สินค้าของอินเดียที่ส่งไปขายที่สหภาพยุโรปมันมีหลายสินค้าที่ที่เราแข่งกับเขานะครับ พวกพวก รถยนต์ก็ก็แข่งขันกันเองในในตลาดของอินเดียเองนะครับพวกอาหารพวกสินค้าเกษตรเราก็ไปส่งไปขายที่สหภาพยุโรปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเราช้าออกไป แล้วอินเดียเนี่ยสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเราเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการการการลงทุนด้วยนะครับลงทุนด้วยเพราะว่าอินเดียนั้นก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งก็ค่าแรงก็ถือว่ายังมีเสน่ห์อยู่นะครับแล้วก็มีบุคลากรที่ที่มีความพร้อมในการทำงานสูงในอุตสาหกรรมพวก ไอ ที อุตสาหกรรมดิจิทัลต่างๆอุตสาหกรรม Data Center นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สหภาพยุโรปอาจจะต้อง มองอินเดียในหลายมิติมากขึ้นในแง่ของการลงทุนนั้นถ้าเราอยากจะดึงดูดการลงทุนจากอินเดียมาจากยุโรปมานะครับก็ต้องแข่งกับอินเดียเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความตกลงการค้าเสรีเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเจรจากันบนพื้นฐานที่มีกฎหมายรองรับระหว่างสองประเทศมันก็จะสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาอย่างใกล้ชิดครับ
ครับเขาเรียกว่าต้อง เร่งปิดดีลนี้ให้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับใช่ต้องเร่งต้องเร่ง
เอไทย อี ยู หรือ FTA ไทยอินเดียต้องหาทางปิดดีลให้ได้
ก็ก็ ใช่ผมก็ทราบว่าทางไทยก็เร่งเจรจากับสหภาพยุโรปนะครับเร่งเจรจา แต่ก็มีมันมันก็เราก็มีหลายความตกลงเราก็มีหลาย chapter นะครับที่ที่เราต้องต้องเจรจาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะว่ามันยุโรปมันประเทศที่ค่อนข้างที่จะ มีก็เรียกเป็นความตกลงที่ค่อนข้างสมัยใหม่นะครับ
อืม
เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเอาเรื่องแรงงานเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแม้แต่อินเดียเองนะครับ ถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ของผู้ประกอบการของเขาที่ส่งสินค้าไปขายเนี่ยพวกผลิตสินค้าพวกชาพวกสินค้าเกษตรเนี่ยก็บอกว่าการลดภาษีก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ที่กังวลคือมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีนะครับ
ครับ
มาตรการด้านสุขอนามัยมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงนี้นะครับในการเจรจาครั้งนี้ยังไม่ลงลึกขนาดนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องดูต่อไปว่าผมว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการดูแลเรื่องของมาตรการสุขอนามัยผมว่ายุโรปจะจะไม่ค่อยถอยนะไม่ค่อยถอยเพราะก็ต้อง อินเดียก็ต้องปรับตัวเยอะใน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 แง่ของการ พัฒนา คุณภาพของ Product นะครับและก็สำคัญมากที่น่าสนใจคือว่าที่น่าสนใจคือว่า อี ยู นั้นให้เงินอินเดียถึงห้าร้อยล้านยูโรนะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของอินเดียอินเดียนั้นมีปัญหาสิ่งแวดล้อมมากนะครับ ในเมืองหลวงเนี่ยค่อนข้างมีมลพิษเยอะนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ ที่เป็นที่น่ากังวลคือเรื่องสิ่งแวดล้อมในอินเดียเนี่ยค่อนข้างกระทบเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนเนี้ยนะครับประมาณห้าร้อยล้านยูโรเนี่ยภายในสองปีนะก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ให้ภาคอุตสาหกรรมอินเดียนั้นเนี่ยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยทำให้มาตรฐาน การผลิตของอินเดียนั้นเนี่ย ปรับตัวเร็วขึ้นในแง่ของการให้มาตรฐานของสหภาพยุโรปครับก็ก็ถือว่าเป็นกลไกขับเคลื่อนสำคัญ ของภาคการเงินที่เข้ามีบทบาทครับ
ครับนี่แสดงว่าพายุการค้า ไม่ได้มาจากทางสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวตอนนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยเราต้องปรับตัวรับมือ กับมันให้ทันด้วยใช่ไหมเข้าใจสถานการณ์
ใช่ใช่ มันเป็นแรงกระเพื่อมครับคุณจิราครับเป็นแรงกระเพื่อมจากการที่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ย ซึ่งก็เหมือนเขาถือเชือกกระโดดนะครับกำหนดจังหวะนะครับประเทศต่างๆก็ต้องก็ต้องกระโดดให้ได้ตามจังหวะนั้นนะครับแล้วก็ ในโลกแบบนี้จริงๆถ้าเราดูดูการเคลื่อนไหวล่าสุดไม่ว่าจากการเดินทางไปอังกฤษของผู้นำอังกฤษไปเยือนปักกิ่งนะครับ มันเป็นการเอาตัวรอดในโลกของโลกที่ไม่แน่นอนนะครับนั้นจากการที่อังกฤษเองกับอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศพันธมิตรใกล้ชิดนะครับ ใกล้ชิดกันมากนะครับวันนี้อังกฤษก็หักออกแล้วก็ไปเจรจาการค้าเสรีกับ กับปักกิ่งก็ได้เงื่อนไขที่ดีนะครับจีนก็ก็เรียกว่าให้การต้อนรับที่ดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสของเขานะครับนี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นในโลกวันนี้ซึ่งซึ่งมันไว้ใจใครไม่ได้นะมันไม่มีใครที่อยู่เคียงข้างใครก็คือยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติตัวเองเป็นหลักนะครับนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกัน ถ้าข้อสังเกตล่าสุดก็คือว่าอินเดียนั้นได้ประโยชน์จากการซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียมานานนะครับ ถ้าความถ้าที่ ถ้าทรัมป์ประกาศเป็นจริงหรือว่าต่อไปเนี้ยอินเดียจะเลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซียนี่ก็ต้องดูเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอินเดียเนี่ยซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นจะเป็นต่อยังไงนะครับ แล้วก็อนาคตของรัสเซียเองซึ่งก็ จะถูกอเมริกาถูกเดี่ยวได้แค่ไหนก็ต้องดูต่อไปเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระทบต่อการค้าทั้งหมดมันกระทบต่อเศรษฐกิจ กระทบต่อห่วงโซ่อุปทานครับ
อย่างที่นายกรัฐมนตรีพูดใน งาน ดับเบิลยู อี เอฟ ประจำปีที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย พูดถึง โลกที่ไร้ระเบียบนะฮะแล้วก็พูดถึง middle middle power country ประเทศมหาอำนาจระดับกลางนี้ตอนนี้ผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วตัว middle power นี่เริ่มเคลื่อนไหวเยอะแล้วนี้ประเทศเราเนี่ย
ครับ
ยังไม่ถึง middle power ดีมั้งบอกว่าเราจะวางตัวยังไงถึงจะอยู่ได้ท่ามกลางสมรภูมิแบบนี้
เราก็ยังเป็นประเทศเล็กอยู่นะครับมีประชากรประมาณเจ็ดสิบล้าน จี ดี พี ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกนะครับ ผมคิดว่าเราเราเองก็ได้รับการจับตาจากสังคมโลกเยอะนะครับในแง่ของประเทศที่ หนึ่งก็คือว่าเราก็อยู่ในจอเรดาร์ของโลกนะครับในแง่ของการที่ มีความในอาเซียนนะครับเราก็เป็นประเทศที่มีความโดดเด่นประเทศหนึ่งนะครับที่ที่เป็นฐานการผลิตที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวทีของเรา สิ่งที่เราควรทำคือการจับมือภายในอาเซียนให้เข้มแข็งนะครับก็ต้องทนต่อเดินหน้าต่อไปนะครับในแง่ของความเป็นอาเซียนเพราะว่าการออกไปข้างนอกในบางกรณีเนี่ยบางครั้งมันก็ เราก็จะเจรจาได้กับประเทศที่เศรษฐกิจพอๆกันก็ขนาดกลางเล็กๆเหมือนกันประเทศกำลังพัฒนาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การการไปทำความร่วมมือกับ สหภาพยุโรปบางทีก็ต้องอาจจะต้องดูอาเซียนเป็นหลักเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจรจาเราในบางทีก็ช้านะครับมันต้องมีกลไกต้องมีกลไกต้องมีทางเลือกนะครับมันจริงๆเรื่องมันลึกซึ้งนะครับเรื่องแบบนี้ผมหมายว่าท่านผู้นำก็ต้องออกแบบนโยบายดีๆว่าจะเดินต่อยังไงว่าเราก็ ไม่ได้ไม่ได้อิงกับจีนมากนักนะครับกับอเมริกาเราก็ค้าขายได้นะอินเดียก็น่าสนใจนะครับ ก็หลายประเทศในอาเซียนก็เป็นพันธมิตรที่ดีนะครับ อินโดนีเซียนะครับรวมทั้งการที่อาเซียนกำลังมีประธานคนใหม่เนี่ยความเป็นเอกภาพก็มีความสำคัญนะครับ ผมว่าเราก็มีความมีความน่าสนใจเพราะว่า ญี่ปุ่นก็ยังสนใจอยากลงทุนที่เรานะครับการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลเข้ามาที่เราเพราะฉะนั้นการ manage โอกาสแบบนี้เป็นเรื่องที่มีความท้าทายนะครับก็ ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าหนึ่ง เป็นประเทศที่มียึดผลประโยชน์ของเราเป็นหลักแล้วก็เป็นมิตรกับประเทศที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความท้าทายแต่ผมเชื่อว่า ฝีมือของรัฐบาลชุดนี้ก็ก็น่าจะน่าจะพาไปไปได้ระดับน่าสนใจทีเดียวในแง่ของการที่จะ balance ให้ได้นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำงานร่วมกันกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศก็ต้องเห็นความเป็นเอกภาพในการทำงานและเห็นการทำงานที่ดีในช่วงที่ผ่านมา
แต่ก็ยังมีตลาดอื่นๆที่เรา เอามาช่วยได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นตลาด Middle East ตลาด ซี แอล เอ็ม บี หรือว่าตลาดเอ่อที่ที่เราไปเปิดตลาดไว้ยังไม่ได้รุกเต็มที่ต้องหาทางเข้าไปให้ได้
ใช่ครับใช่ครับก็คือวันนี้มันต้องกระจายโอกาสกระจายความเสี่ยงนะครับจะไปจีนก็ไม่ไม่ค่อย ไม่เหมือนเดิมนะครับ อาเซียนเก้าประเทศก็ต้องรักษาเอาไว้ตลาดเอาไว้นะครับเรื่องของสินค้าหลักของเราเรื่องอาหารก็เราก็ยังเป็นหลักอยู่ ในแง่ของเป็นแหล่ง supply อาหารของโลกนะครับอุตสาหกรรมมาอุตสาหกรรมเราก็ถือมีความโดดเด่น อี วี เราก็ได้รับการสนใจเยอะ Data Center แต่ว่าก็ต้องดูห่วงโซ่อุปทานก็ได้รับความสนใจนะครับแต่ว่าตลาดใหม่ๆตะวันออกกลางก็ต้องให้เอกชนตื่นตัวแล้วก็ ให้มันเป็นมรรคเป็นผลให้ได้ในแง่ของการเป็นเป็นประตูที่เจาะไปสู่ประเทศอื่นๆนะครับเอเชียใต้ก็ไม่ใช่แค่อินเดียอย่างเดียวแต่ว่ายอมรับว่าก็เจรจายากนะครับแต่ก็ต้องพยายามทำงานต่อไปบังกลาเทศศรีลังกานะครับก็เป็นตลาดใหญ่ อินเดียก็น่าสนใจอยู่ในแง่ของการเจาะเป็นรายมณฑลนะครับเพราะมีพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีนะอินเดียเนี่ยเขามีความหลากหลายมากแล้วก็ต้องเข้าใจ ในเชิงพื้นฐานของเขาที่เขาไม่เหมือนกันแต่ละรัฐกฎหมายก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า โอกาสก็มีอยู่นะครับโอกาสก็มีอยู่ก็ต้องทำงานในเชิงลึกให้มากขึ้นอินเดียเนี่ยเป็นตลาดที่มีความซับซ้อนสูงจีนก็ยังคงตลาดสำคัญของเราอยู่เราก็ขาดดุลการค้ากับจีนทำยังไงให้ส่งออกให้ได้มากขึ้นนะครับอาหารผลไม้ต่างๆนะครับรวมทั้งการดึงดูดการลงทุนเข้ามาแล้วก็สร้างห่วงโซ่อุปทานจีนนั้นเก่งเรื่องเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นก็ต้องดึงเข้ามาแล้วก็ เป็นห่วงโซ่อุปทานที่คนได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอย่างนำเข้าหมดเลยนะครับก็ต้องมีมาตรฐานที่ดีแล้วก็มีเรียกว่า สัดส่วนของการใช้วัตถุดิบภายในประเทศเพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ
ครับนั่นหมายถึงการยกระดับภาคการผลิตของเรา ยกระดับ เอส เอ็ม อี รวมทั้งการยกระดับฝีมือแรงงาน upskill
ใช่ครับใช่
ตัว ทักษะแรงงานของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เราก็กรีนปรับเปลี่ยนไปเป็น ห่วงโซ่การผลิตที่เป็นที่เป็นสีเขียวมากขึ้นนะครับหลายๆอย่างนะเราก็ทำดีอยู่แล้ว อุตสาหกรรมรถยนต์ก็ต้องปรับต้องปรับตัวนะครับอาหารมันก็เป็นหัวใจสำคัญของเรานะครับจีนเนี่ยเป็นประเทศที่จีน ผลิตอาหารไม่พอบริโภคในประเทศก็ต้องทำให้มันสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้ เป็นเป็นอาหารแห่งอนาคตอาหารที่ตอบโจทย์เฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับเป็นอาหารที่ ที่ที่มีคุณค่าตอบโจทย์เฉพาะกลุ่มมันที่มีความสำคัญเวลาเราพูดเราไปต่างประเทศนะครับ เขาจะมองเราว่าเป็นประเทศที่มีอาหารที่ที่น่ารับประทานอาหารที่มีคุณภาพสูง อันนี้เป็นโจทย์และนี่เป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทยนะครับที่ที่ภาพลักษณ์เราดีในแง่ของอาหารก็ต้อง พยายามที่จะ กระจายการส่งออกอาหารสร้าง product ใหม่ๆขึ้นมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสร้างห่วงโซ่อุปทานที่มัน มีการตรวจสอบได้มี traceability นะครับแล้วก็ได้มาตรฐานความต้องการของตลาดเฉพาะเฉพาะกลุ่มไปครับ
แต่ว่าเราสู้ที่ความใหญ่ยังไม่ได้ต้องสู้ที่ความคมสู้ที่คุณภาพวอลลุ่มนี่ไม่ใช่แล้วนะ
ทุกเรื่อง ไม่ได้ ไม่ได้ฮะซึ่งต้อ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 ง niche นะต้อง niche ต้องมีความแตกต่างผมเชื่อว่าตลาดเราเราก็ทำได้ดีนะครับอาหารผมไปในต่างประเทศก็เห็นอาหารไทยที่ที่คนพูดถึงที่ได้รับการพูดถึงก็ถือว่าได้รับการแต่ว่าทำยังไงให้มันกระจายไปตลาดให้กว้างกว่านี้นะครับไปกระจุกตัวไม่ได้แล้วก็ พยายามดึงเอา เอส เอ็ม อี ตัวเล็กตัวน้อยเข้าอยู่ในห่วงโซ่อุปทานได้มากขึ้นนะครับก็เป็นโจทย์ใหญ่นะครับโลกขนาดนี้เนี่ยมันไม่แน่นอนจริงๆครับสิงคโปร์ก็พูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางอาหารอยากจะซื้อของอยากซื้อของอยากทำสัญญาเจรจายังไงให้ได้ให้ได้ความตกลงมานะครับ
นะครับนี่ก็ต้องขอบคุณคุณวิมลนะครับที่มา ชี้ให้เห็นถึงข้อตกลงการค้าที่เรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่ของโลก FTA ระหว่าง อี ยู อินเดียนะครับซึ่งเป็น Mother of all deals ที่คุณวิมลว่า
<laughs> ครับ
ว่ากระทบเราแน่แต่เราก็ต้องหาจุดแข็งของเรารับมือมาให้ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณวิมลนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ